แต่ผมคิดว่าวันนี้ก็ต้องยอมรับกันตรงไปตรงมาว่าท่านนายกรัฐมนตรีได้ทราบเรื่อง สิ่งที่ผมต้องการจะเห็นก็คือการ take action การจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่เพื่อให้เรื่องนี้มันจบไป อยากขอความชัดเจนครับว่าท่านจะมีการดำเนินการต่อไปอย่างไร นอกจากการรอ ศาลรัฐธรรมนูญเท่านั้น เพราะความผิดทางกฎหมายมันได้เกิดขึ้นแล้ว ขอบคุณครับ อาจจะเข้าข่ายดำรงตำแหน่งเป็นผู้บริหารของมหาวิทยาลัย ซึ่งมหาวิทยาลัยที่ท่านเป็นผู้บริหารเนี่ยเป็นผู้ได้รับใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบกิจการโทรทัศน์แบบบอกรับสมาชิกช่อง ลามาชาแนล ซึ่งตัวท่านประธานกสทช.อาจจะไม่ได้ลาออกจากการเป็นผู้บริหารภายใน1ปีก่อนสมัครเข้ารับการสรรหา จึงอาจจะมีผลให้ประธานกสทช.มีลักษณะต้องห้ามตามพรบองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่ อยากจะสอบถามท่านรัฐมนตรีครับว่าท่าน เคยทราบเรื่องนี้หรือไม่ และท่านจะดำเนินการอย่างไรเพื่อที่จะแก้ปัญหานี้ไอ้ตลอด7เดือนที่ผ่านมาเนี่ยที่ไม่มีการดำเนินการอะไรกับเรื่องนี้เนี่ยกับเรื่องกรณีของปัญหาคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของประธานกสทช.เนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะในเรื่องความสัมพันธ์ตรงนี้หรือเปล่า เรียนท่านประธานผมรังสิมันต์ โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคประชาชน วันนี้ขออนุญาตตั้งกระทู้ถามสดต่อท่านนายกรัฐมนตรี ในเรื่องของคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของผู้ดำรงตำแหน่ง ประธานคณะ กรรมการกิจการการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.ซึ่งอย่างที่ท่านประธานได้ แจ้งเมื่อสักครู่นะครับว่าท่านนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้ท่านรัฐมนตรีดีมาตอบเรื่องนี้แทนนะครับซึ่งจริงๆเป็นเรื่องที่น่าเสียดาย เพราะว่า ผมต้องเรียนด้วยความเคารพว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับผู้ที่สามารถปฏิบัติได้ ในสิ่งที่ผมจะได้มีการถามต่อไปเนี่ยจะต้องเป็นท่านนายกรัฐมนตรีเท่านั้น เนื่องจากมันจะมีกระบวนการขั้นตอนของเรื่องของการทูลเกล้าเข้ามา ซึ่งท่านรัฐมนตรีดีคงไม่สามารถทำได้ และจริงๆท่านนายกรัฐมนตรีเข้าใจว่าก็อยู่ด้านล่างนะครับจริงๆน่าจะมาตอบด้วยตัวเองแต่ไม่เป็นไรครับในเมื่อได้มอบหมายให้ท่านรัฐมนตรีดีมาตอบนะครับผมก็หวังถึงการร่วมมือในการที่จะแก้ปัญหาดังกล่าวต่อไป เพราะการปล่อยให้กสทช.นะครับยังคงสภาพแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีปัญหาซึ่งอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความชอบด้วยกฎหมายในเรื่องของการที่จะมีนิติสัมพันธ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นต่อไปซึ่งจะเป็นคำถามที่สำคัญและอาจจะเกิดปัญหาความไม่แน่นอนต่างๆที่จะตามมาได้นะครับซึ่งเดี๋ยวคงจะได้มีการ พูดคุยกันต่อไป ท่านประธานครับเข้าเรื่องนะครับเรื่องที่ผมจะ ได้นำเรียนต่อท่านประธานผ่านไปยังท่าน รัฐมนตรีนะครับเป็นประเด็นในเรื่องของปัญหากรณีที่ ท่านศาสตราจารย์คลินิกสรณะบุญใบชัยพฤกษ์นะครับได้เข้าดำรงตำแหน่งเป็นประธานกสทช.โดยได้รับการโปรดเกล้านะครับเมื่อวันที่ 13 เมษายน 2565 ทั้งนี้นะครับตามพระราชบัญญัติองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่ปี 2553 มาตรา 8 นะครับ จะต้อง ได้กำหนดนะครับว่าจะต้องไม่เป็นข้าราชการซึ่งมีตำแหน่งหรือเงินเดือนประจำเป็นพนักงานหรือลูกจ้างของหน่วยงานรัฐรัฐวิสาหกิจหรือราชการส่วนท้องถิ่นและไม่เป็นกรรมการหรือที่ปรึกษาของรัฐวิสาหกิจหรือหน่วยงานของรัฐ นอกจากนี้นะครับ ต้องไม่ประกอบอาชีพหรือวิชาชีพอิสระอื่นใด ที่มีส่วนได้เสียหรือมีผลประโยชน์ขัดแย้งไม่ว่าโดยตรงหรือโดยอ้อมกับการปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งกรรมการซึ่งบุคคลที่จะได้รับการโปรดเกล้าให้เป็นกรรมการหรือในกรณีนี้ก็คือเป็นประธานกสทช.เนี่ย จะต้องมีคุณสมบัติดังกล่าวครบถ้วน ทั้งนี้นะครับในมาตรา 18 พรบฉบับเดียวกันนะครับได้กำหนดให้จะต้อง มีการลาออกจากการเป็นบุคคลตามมาตรา 8 ภายใน 15 วัน นับแต่วันที่มีการได้รับเลือกนะครับหมายความว่าประธานกสทช.นะครับจะต้องลาออกทุกอย่างภายใน 15 วันนับตั้งแต่มีการรับเลือกนะครับ ประเด็นคืออย่างนี้ฮะ ท่านรัฐมนตรีฮะ ท่านเคยได้ทราบหรือไม่ ว่าประธานกสทช.เนี่ย คนปัจจุบันเนี่ย อาจจะมีปัญหาในเรื่องคุณสมบัติและลักษณะต้องห้าม ที่ขัดหรือแย้งต่อกฎหมาย ซึ่งอาจทำให้ประธานกสทช.คนปัจจุบันต้องพ้นจากตำแหน่งไม่สามารถที่จะดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการกสทช.ได้ จากการที่ผมได้ศึกษารายงานนะครับของกรรมาธิการเทคโนโลยีสารสนเทศของวุฒิสภานะครับ มีข้อมูลหลักฐานมากมายนะครับที่ชี้ชัดว่า ศาสตราจารย์คลินิกสรณะบุญใบชัยพฤกษ์นะครับ น่าเชื่อได้ว่าเป็นพนักงานมหาวิทยาลัยนะครับจนถึงวันที่ 12 เมษายน 2565 หรือก่อนโปรดเกล้าแค่เพียง1วันเท่านั้น นอกจากนี้นะครับ ยังเป็นแพทย์รายชั่วโมงของโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งอีกด้วย ซึ่งเท่าที่ผมทราบนะครับปัจจุบันนะครับก็ยังทำหน้าที่นี้อยู่ผมลองเอาชื่อของท่านไปเสิร์ชใน Google ก็ยังเจออยู่นะครับ นอกจากนี้นะครับถ้าเราพิจารณานะครับท่านรัฐมนตรีครับมาตรา 7 ขอไข่อนุ 12 นะครับจะพบว่าศาสตราจารย์คลินิกสรณะบุญใบชัยพฤกษ์เนี่ย อาจจะเข้าข่ายดำรงตำแหน่งเป็นผู้บริหารของมหาวิทยาลัย ซึ่งมหาวิทยาลัยที่ท่านเป็นผู้บริหารเนี่ยเป็นผู้ได้รับใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบกิจการโทรทัศน์แบบบอกรับสมาชิกช่อง ลามาชาแนล ซึ่งตัวท่านประธานกสทช.อาจจะไม่ได้ลาออกจากการเป็นผู้บริหารภายใน1ปีก่อนสมัครเข้ารับการสรรหา จึงอาจจะมีผลให้ประธานกสทช.มีลักษณะต้องห้ามตามพรบองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่ อยากจะสอบถามท่านรัฐมนตรีครับว่าท่าน เคยทราบเรื่องนี้หรือไม่ และท่านจะดำเนินการอย่างไรเพื่อที่จะแก้ปัญหานี้ จบคำถามครั้งที่หนึ่งครับ
เชิญท่านรัฐมนตรีครับคำถามแรกครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ กับผมนายประเสริฐจันทรรวงทอง รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม นะครับ ขออนุญาตได้ตอบคำถามของท่านสมาชิกนะครับท่านรังสิมันต์ โรมนะครับในประเด็นที่ท่านได้ยกเอาข้อความในพรบในมาตรา 8 แล้วก็มาตรา 18 นะครับกล่าวขึ้นมาถึงคุณสมบัติของท่าน ประธานกสทช.แล้วก็ได้กล่าวว่าผมได้ทราบเรื่องนี้หรือไม่อย่างไร นะครับขออนุญาตได้เรียนตอบท่านสมาชิกอย่างนี้นะครับว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยผมทราบครับ ผมทราบนะครับแล้วก็ได้มีประเด็นที่เกี่ยวข้องการทราบของผมเนี่ยสืบเนื่องจากว่า ผมได้มีโอกาส พูดคุย แล้วก็มีโอกาสพบปะกับ บุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับว่าขณะนี้ ได้มีการยื่น คำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญนะครับในการ วินิจฉัยตีความในเรื่องนี้อยู่ ว่าท่านประธานกสทช.นั้น มีคุณลักษณะและคุณสมบัติที่ขัดต่อพรบหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เมื่อเรื่องนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่พวกเราก็จะต้องคอย หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความเห็นนะครับแล้วก็วินิจฉัยออกมานะครับซึ่งผมก็ได้ติดตามเรื่องนี้อยู่นะครับถามว่าทราบไหมต้องเรียนท่านประธานว่าผมทราบครับในเรื่องนี้ และมีการดำเนินการในการยื่นตีความในเรื่องนี้อยู่ครับขออนุญาตตอบคำถามแรกครับครับ
ครับขอบคุณครับเชิญท่านรังสิมันต์คำถามที่สองครับเชิญครับ
เรียนท่านประธานครับผมรังสิมันต์ โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนนะครับก็ต้องขอบคุณท่าน รัฐมนตรีที่ช่วยยืนยันนะครับเพราะว่าเรื่องนี้มีความสำคัญนะครับว่า มันเป็นเรื่องของคุณสมบัตินะครับของผู้ที่จะดำรงตำแหน่งเป็นประธานกสทช.แล้วเราก็ทราบดีนะครับว่าในกสทช.เนี่ยมันมีความขัดแย้งกันภายในและบางประเด็นเนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับ ประโยชน์นะครับสาธารณะประโยชน์ของพี่น้องประชาชน นะครับไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจในเรื่องสำคัญนะครับที่มันจะมีความก้ำกึ่งในเรื่องของเสียงนะครับของตัวกรรมการที่จะต้องมีการลงมติกัน ดังนั้นเนี่ยเสียงของประธานเนี่ยก็จะมีความสำคัญอย่างมาก การที่มันมีข้อครหาหรือข้อถกเถียงในเรื่องของคุณสมบัติ หรือลักษณะต้องห้ามของผู้ที่จะดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการหรือเป็นประธานกรรมการกสทช.เนี่ย ย่อมมีความสำคัญอย่างแน่นอนนะครับจริงๆค่อนข้างแปลกใจครับว่า มันมีเรื่องของการตีความในเรื่องของการที่จะยื่นไปที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งน่าเสียดายที่เมื่อสักครู่ท่านรัฐมนตรีน่าจะให้รายละเอียดเพิ่มขึ้นหน่อยนะครับผมอยากให้ท่านรัฐมนตรีเนี่ยช่วยให้รายละเอียดเรื่องนี้นะครับกับพวกเราเพิ่มขึ้นว่ากระบวนการดังกล่าวเนี่ยไปสู่ศาลรัฐธรรมนูญ ลักษณะอย่างไรนะครับแล้วก็เข้าสู่การพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเมื่อไหร่มีการยื่นอย่างไรนะครับ เพราะว่าผมต้องเรียนอย่างนี้ว่าถ้าเราดูในตัวพรบนะครับองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่นะครับโดยเฉพาะถ้าเราพิจารณานะครับอย่างมาตรา 18 นะครับ เราจะพบว่า กรณีที่ผู้ที่เป็นกรรมการกสทช.ที่มีปัญหาในเรื่องของคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามตามมาตรา 7 รวมถึงเงื่อนไขของการเป็นกรรมการตามมาตรา 8 เนี่ย ถ้ามันมีปัญหานั้นจริงๆนะครับก็ต้องถือว่าผู้นั้นเนี่ยไม่เคยได้รับเลือกเป็นกรรมการ และจะต้องมีการเลือกกรรมการใหม่ ซึ่งตามพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับก็ต้องยอมรับว่า ไม่ได้มีการกำหนดวิธีการอย่างชัดเจนถึงขั้นตอนในรายละเอียดว่าหากมีการโปรดเกล้าไปแล้วนะครับแล้วพบว่า กรรมการกสทช.นะครับคนดังกล่าวเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามขึ้นมาเนี่ยจะต้องดำเนินการกันอย่างไรนะครับกฎหมายไม่ได้เขียนลงดีเทลมากนะครับ ในแง่นี้เนี่ยนะครับจึงต้องมีการพิจารณาตามหลักการทั่วไป ว่าตอนที่ท่านขึ้นเป็นประธาน หรือเป็นกรรมการกสทช.เนี่ยท่านขึ้นได้อย่างไรขึ้นได้อย่างไรหมายความว่าตอนขาขึ้นเนี่ย ขึ้นด้วยการมีการเสนอทูลเกล้า นะครับเพื่อโปรดเกล้าลงมานะครับตอนออกนะครับเมื่อมีการมีปัญหาในเรื่องของคุณสมบัติก็ต้องใช้กระบวนการในทำนองเดียวกันเพื่อโปรดเกล้าซึ่งมีเคสครับมีเคสหนึ่งนะครับเป็นกรรมการกสทช.ท่านหนึ่งนะครับที่มีปัญหาในเรื่องคุณสมบัติเนื่องจากว่ามีในเรื่องของคำพิพากษาต่างๆตามมาซึ่งสุดท้ายเนี่ยนะครับในยุคนั้นก็คือพลเอกประยุทธ์นะครับได้มีการเสนอทูลเกล้า แล้วก็มีการโปรดเกล้าให้พ้นจากตำแหน่งของกรรมการกสทช.ซึ่งผมคิดว่ากรณีนี้เนี่ยนะครับมันก็จะต้องทำในลักษณะเดียวกัน อย่างที่ผมได้เรียนต่อท่านประธานนะครับแล้วก็ต่อท่านรัฐมนตรีนะครับว่า วันนี้นะครับสิ่งที่ตั้งอยู่ตรงหน้าผมที่ผมถืออยู่ฉบับนี้ มันเป็นรายงานของวุฒิ นะครับทางกรรมาธิการเนี่ยเขาได้มีการส่งไปให้ทางประธานวุฒิ นะครับแต่ผมคิดว่ามันก็คงมีสาเหตุบางอย่างนะครับที่ทำให้สุดท้ายเนี่ย มันไม่ได้มีการดำเนินการต่อแต่ขั้นตอนตามกฎหมายของวุฒิเนี่ยมันได้สิ้นสุดได้ดำเนินการไปแล้วนะครับแล้วข้อมูลพยานหลักฐานเหล่านี้เท่าที่ผมทราบนะครับได้มีกรรมการกสทช.4 คนนะครับได้มีการเข้าชื่อแล้วก็ส่งหนังสือนะครับถึงท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับตั้งแต่เมื่อ7 เดือนที่แล้ว แล้วเท่าที่ผมทราบนะครับการส่งหนังสือฉบับนั้นก็มีการลงเลขลับทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องถือโดยหลักว่าวันนี้เนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้ทราบแล้วว่ามันมีปัญหาในเรื่องคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามเนี่ยของประธานกสทช.คนปัจจุบันอยู่ ซึ่งเท่าที่ผ่านมานะครับตลอด7เดือนเนี่ย เราก็ยังไม่พบว่ามันมีความพยายามในการดำเนินการจากทางฝั่งรัฐบาลเลยว่าจะดำเนินการอย่างไรนะครับผมไม่แน่ใจนะครับว่าการที่ท่านบอกว่าจะต้องให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความก่อนเนี่ยนะครับหรือวินิจฉัยก่อนเนี่ยนะครับจะอาศัยอำนาจตามกฎหมายอะไรในการวินิจฉัยเรื่องนี้เพราะถ้าเทียบเคียงกับกรณีที่เมื่อกี้ผมพูดไปเนี่ยนะครับสักครู่เนี่ย เราจะพบว่ากระบวนการเนี่ยก็คือการ ที่ท่านนายกรัฐมนตรีจะต้องเสนอทูลเกล้าเพราะความผิดเนี่ยมันได้สำเร็จไปแล้วคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามมันได้เกิดขึ้นไปแล้วจึงต้องการขอความชัดเจนครับ ท่านประธานครับไปถึงท่านรัฐมนตรีว่าตกลงแล้วเนี่ย ท่านจะดำเนินการยังไงผมคิดว่าเรื่องนี้ท่านไม่สามารถที่จะปฏิเสธความรับผิดชอบได้ถึงแม้ตัวท่านรัฐมนตรีนะครับจะไม่ได้ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ผมคิดว่าวันนี้ก็ต้องยอมรับกันตรงไปตรงมาว่าท่านนายกรัฐมนตรีได้ทราบเรื่องสิ่งที่ผมต้องการจะเห็นก็คือการ take action การจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่เพื่อให้เรื่องนี้มันจบไปอยากขอความชัดเจนครับว่าท่านจะมีการดำเนินการต่อไปอย่างไรนอกจากการรอ ศาลรัฐธรรมนูญเท่านั้นเพราะความผิดทางกฎหมายมันได้เกิดขึ้นแล้วขอบคุณครับ
ขอบคุณครับท่านรัฐมนตรีคำถามที่สองครับ
ท่านประธานที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ประเสริฐจันทร์ทองนะครับขออนุญาตตอบคำถามของท่านสมาชิกดังนี้นะครับ ยอมรับนะครับว่าเสียง ของประธานเป็นเสียงที่มีความสำคัญแล้วก็ ความเป็นเอกภาพเนี่ย ของ กรรมการกสทช.แต่ละท่านเนี่ยในองค์ประกอบเนี่ยมีความสำคัญทั้งสิ้นนะครับ ท่านถามว่าได้ติดตามรายละเอียด ในเรื่องของการดำเนินการรายละเอียดในเรื่อง การส่งศาลรัฐธรรมนูญอย่างไรหรือไม่นะครับ ในเรื่องนี้เราได้ติดตามอยู่นะครับ แต่รายละเอียดนี้มีเป็นจำนวนมาก นะครับในคำร้องเนี่ย ผมขออนุญาตได้ ติดตามนะครับแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลอยู่นะครับ ผมขออนุญาตในเรื่องที่มาของประธานกสทช.นะครับ ประธานกสทช.เนี่ย มีการสรรหานะครับแล้วก็ ต้องเรียนว่าเป็นไปตามพระราชบัญญัติองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่ปีพุทธศักราช 2553 นะครับ เบื้องต้นก็คุณสมบัติก็เป็นบุคคลที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญประสบการณ์ด้านที่เกี่ยวข้องนะครับ กระบวนการสรรหาก็เป็นไปตามที่ กฎหมายกำหนดไว้นะครับซึ่งจะพิจารณาจากคุณสมบัติและเสนอชื่อบุคคล ที่เหมาะสมให้วุฒิสภาให้ความเห็นชอบนะครับ ระยะเวลาก็ขึ้นอยู่กับกระบวนการของคณะกรรมการสรรหาและวุฒิสภา นะครับในเรื่องนี้เนี่ย เมื่อระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ได้มีกรรมการกสทช.4 ท่านนะครับได้ทำเรื่องถึงท่านนายกรัฐมนตรี นะครับเป็นข้อเท็จจริงที่ท่านได้บอกมานะครับ และหลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ทราบแล้วนะครับตอนนั้นอยู่ในช่วงของรัฐบาลนายกเศรษฐาทวีสินนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีได้มี บัญชาการมาให้เลขาธิการนายกรัฐมนตรี และตัวผมนะครับได้ไปพบปะกับคณะกรรมการกสทช.ทั้ง4ท่านนะครับแล้วก็ได้มีการพูดคุยกันลงในรายละเอียด นะครับ และหลายสิ่งหลายอย่างก็ ที่มีการพูดคุยกันนะครับก็เป็นการพูดคุยกันถึงสภาพปัญหาแล้วก็ เรื่องของคุณสมบัติ เรื่องของการดำเนินกิจการภายในของกสทช.นะครับ ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยหลังจากรัฐบาลได้รับฟังแล้วเนี่ยรัฐบาลก็ได้ติดตามแล้วก็ได้มีการประสานงานเป็นระยะระยะในการแก้ไขปัญหานะครับ ผมขออนุญาตได้พูดไปถึงเรื่อง รัฐธรรมนูญนะครับรัฐธรรมนูญมาตรา 60 เนี่ยได้บัญญัติไว้ว่า รัฐต้องจัดให้มีองค์กรของรัฐที่มีความเป็นอิสระในการปฏิบัติหน้าที่ เพื่อรับผิดชอบและกำกับการดำเนินการเกี่ยวกับคลื่นความถี่ให้เป็นไปตามวรรคสองนะครับ ก็ เพราะนั้นแล้วองค์กรแห่งนี้เนี่ยเป็นองค์กรที่ ของรัฐที่มีความเป็นอิสระในการปฏิบัติหน้าที่เพราะนั้น รัฐบาลเนี่ยก็มีความห่วงใยนะครับแล้วก็ได้มีการติดตามเป็นระยะระยะอยู่แล้วนะครับก็ขอขอบคุณท่านที่ท่านสมาชิกท่านรังสิมันต์ โรมเนี่ย ที่มีความห่วงใย องค์กรแห่งนี้นะครับและอยากเห็นองค์กรแห่งนี้ได้พัฒนา ไปในที่ ทิศทางที่ดีเป็นประโยชน์กับประเทศชาติและเป็นองค์กรที่มีเอกภาพต่อไปครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีครับ ท่านรังสิมันต์จะฝากนิดหน่อยฮะเชิญ
ครับขออนุญาตถามเป็นคำถามที่3ครับเรียนท่านประธานผมรังสิมันต์ โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคประชาชน คือ ต้องเรียนด้วยความเคารพนะครับจริงๆเรื่องนี้เนี่ยผมพยายามที่จะแสวงหาแนวทางในการที่จะแก้ปัญหาแล้วก็หาทางออกนะครับแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยต้องขออนุญาตท่านประเสริฐนะครับผมอยากจะเอาเอกสารฉบับนี้ให้กับท่านนะครับเป็นรายงาน ที่มีข้อมูลข้อเท็จจริงหลายๆอย่าง มากเพียงพอนะครับจริงๆ ผมไม่แน่ใจว่าท่านมีแล้วยังนะครับแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดผมอยากจะมั่นใจว่า หลังจากนี้เนี่ยท่านมีแน่นอนนะครับแต่ผมอยากจะเริ่มต้นอย่างนี้ว่าเอาประเด็นเรื่องศาลรัฐธรรมนูญก่อนนะครับ ประเด็นเรื่องศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับกฎหมายไม่ได้กำหนดนะครับว่าในกรณีที่ประธานกสทช.หรือกรรมการกสทช.มีปัญหาในเรื่องของคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามหรือขาดเงื่อนไขบางประการจะต้องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ กฎหมายไม่ได้กำหนดนะฮะ หรือถ้าเกิดว่าท่านประเสริฐมีข้อมูลที่มากกว่าผม สามารถตอบได้เลยครับว่า ทำไมถึงต้องรอทำไมถึงต้องไปช่องศาลรัฐธรรมนูญก่อนแล้วใครเป็นคนยื่นไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ ถ้าท่านประเสริฐสามารถที่จะให้ข้อมูลตรงนี้ได้จะเป็นประโยชน์ต่อผมในการที่จะทำหน้าที่ติดตามเรื่องนี้ต่อไป นี่คือประการที่1ประการที่2ฮะ ผมต้องเรียนว่า หลังจากที่7เดือนที่แล้วเนี่ยมันมีการยื่น เรื่องนี้นะครับไปที่ท่านนายกรัฐมนตรีแล้ว ก็ต้องถามว่าท่านนายกรัฐมนตรี รวมไปถึงอาจจะเป็นท่านรัฐมนตรีเองนะครับที่มาตอบคำถามในวันนี้เนี่ย ได้มีการตั้งกรรมการในการที่จะตรวจสอบว่าพยานหลักฐานที่ได้มาในชั้นของวุฒิเนี่ย มันตกลงแล้วมันเป็นพยานหลักฐานที่ตรงตามนั้นหรือไม่ ตกลงแล้วเขายังเป็นพนักงานของมหาวิทยาลัยหรือไม่ นะครับซึ่งอาจจะมีปัญหาในเรื่องของคุณสมบัติ ตกลงแล้วเนี่ยเขาเป็นกรรมการอิสระของบริษัทเอกชนบางบริษัทหรือไม่ยังเป็นแพทย์รายชั่วโมงหรือไม่ แล้วทำไมมันถึงมีเอกสารซึ่งได้มาจากทางโรงพยาบาลรามาเนี่ย นะครับว่า ได้รับเงินนะครับตั้งหลายหมื่นบาทในช่วงเวลาที่ทั้งก่อนจะเป็น ประธานกสทช.และหลังเป็นประธานกสทช.ด้วยซ้ำไป ยังไม่นับว่ายังมีข้อถกเถียงข้อที่สังคมเขาวิพากษ์วิจารณ์ว่าพอไปเจอชื่อของคนคล้ายกันเนี่ยที่ไป เปิดคลินิกอยู่ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยตกลงแล้วมันจริงหรือเปล่า เหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าทางรัฐบาลเนี่ยสามารถที่จะตั้งกรรมการสอบเรื่องนี้และตรวจสอบพยานหลักฐานทั้งหมดได้เลย โดยที่ไม่จำเป็นต้องรอไม่จำเป็นต้องรอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยก่อน นะครับท่านสามารถดำเนินการกระบวนการเหล่านี้ได้เลย เพราะว่าการที่เราปล่อยให้เวลามันเนิ่นนานผ่านไปแบบนี้เนี่ยนะครับมันก็จะส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจหลายๆอย่างแล้วสังคมเขาก็ต้องตั้งคำถามครับว่าการตัดสินใจสำคัญเนี่ย ที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเกิดขึ้นไปแล้วและจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าเนี่ยตกลงแล้วกสทช.เนี่ยมีอำนาจในการตัดสินใจเรื่องนั้นหรือไม่ เพราะมันมีปัญหาในเรื่องคุณสมบัติและอย่างที่ผมได้เรียนต่อท่านประธานผ่านไปท่านรัฐมนตรีว่าถ้าปัญหานี้เป็นจริง มันเท่ากับว่าตัวท่านเนี่ยไม่เคยเป็นกรรมการเลยนะฮะ ซึ่งมันเป็นปัญหาร้ายแรงนะครับ นอกจากนี้ครับท่านประธานมันมีข้อครหาผมหวังว่าข้อครหานี้จะไม่เป็นความจริง ว่ามันมีการกล่าวว่ามันมีคนในรัฐบาลของท่าน นะครับเป็นรัฐมนตรี มีความสัมพันธ์ใกล้ชิด นะครับกับคนในกสทช.เอาว่าไม่เอ่ยว่าชื่ออะไรนะฮะ ซึ่งเราก็หวังว่า มันจะไม่เป็นความจริง เพราะถ้าเป็นแบบนั้นมันก็จะเกิดคำถามต่อไปว่าไอ้ตลอด7 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยที่ไม่มีการดำเนินการอะไรกับเรื่องนี้เนี่ยกับเรื่องกรณีของปัญหาคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของประธานกสทช.เนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะในเรื่องความสัมพันธ์ตรงนี้หรือเปล่า ผมหวังว่าท่านคงมีความเป็นมืออาชีพและคงไม่เอาเรื่องนี้เข้ามา ในการที่จะพิจารณาดังนั้นครับท่านประธานครับสิ่งที่ผมต้องการจะสอบถามนะครับต่อไปในครั้งที่3ก็คือว่าท่านต้องสร้างความมั่นใจฮะท่านจะสร้างความมั่นใจได้ยังไงในการที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ท่านจะมีการตั้งกรรมการสอบไหม นะครับหรือท่านจะรอศาลรัฐธรรมนูญอย่างเดียว รวมไปถึงผมต้องการรายละเอียดครับไม่ต้องเอาไปลงเนื้อหารายคดีก็ได้แต่เอาว่าใครเป็นคนส่งเรื่องให้มีการวินิจฉัยในศาลรัฐธรรมนูญนะครับแล้วส่งไปเมื่อไหร่ นะครับแล้วมีความเป็นไปได้หรือไม่ที่จะพอบอกได้ว่าช่วงไหนที่สังคมไทยถึงจะได้รับรู้ว่าเรื่องนี้จะจบอย่างไรนะครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับท่านรัฐมนตรีตอบคำถาม
ท่านประธานที่เคารพครับประเสริฐจันทรรวงทอง
เชิญครับ
ตอบคำถามของท่านนะครับ จริงๆแล้วในรอบระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย7 เดือนเนี่ยเราได้ติดตามการทำงานของกสทช.มาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ขอบคุณในความคิดเห็นของท่านรังสิมันต์ โรมนะที่ได้แนะนำเนี่ยว่าควรจะตั้งกรรมการ ในเรื่องการสอบในเรื่องนี้นะครับผมรับข้อเสนอของท่านเอาไว้นะครับผมรับข้อเสนอเอาไว้ นะครับส่วนประเด็นที่ท่านกล่าวหาว่ามี คนในรัฐบาลมีความสัมพันธ์เนี่ยอันนี้ผมไม่ทราบนะครับแล้วก็ จริงๆแล้วรัฐบาลแยกแยะออกนะครับ ว่า ความสัมพันธ์จะมีหรือไม่มีอย่างไรเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับการทำงานนะครับถูกว่าไปตามถูก ผิดว่าไปตามผิดนะครับเรื่องนี้ขอสร้างความมั่นใจกับ ท่านสมาชิกและพี่น้องประชาชนว่า รัฐบาลเนี่ยยึดความถูกต้องและความโปร่งใสเป็นหลักนะครับ ผมขออนุญาตได้กล่าวถึงเรื่องอำนาจในการตรวจสอบตามพรบนะครับเพิ่มเติมจากที่ท่านรังสิมันต์ โรมได้พูดมาในเรื่องของพรบ องค์กรจัดสรรคลื่นความถี่นะครับจริงๆมีหลายช่องทางนะครับในเรื่องนี้พรบ องค์กรในการจัดสรรคลื่นความถี่เนี่ยในมาตรา 21 เนี่ย ได้กำหนดให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกวุฒิสภาไม่น้อยกว่า1 ใน 4ของจำนวนสมาชิก ทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของแต่ละสภาเนี่ยมีสิทธิ์ร้องขอต่อประธานวุฒิสภาเพื่อให้วุฒิสภามีมติให้กรรมการ พ้นจากตำแหน่งเพราะเหตุที่กรรมการนั้นมี ความประพฤติเสื่อมเสียอันนี้ก็เป็นเหตุหนึ่ง ในมาตรา 22 นะครับเมื่อปรากฏว่ากสทช.ไม่ปฏิบัติตามหน้าที่ที่กฎหมายกำหนดอย่างมีประสิทธิภาพ ให้บุคคลต่อไปนี้มีสิทธิ์ร้องต่อประธานวุฒิสภาเพื่อให้ มีมติเพื่อให้วุฒิสภามีมติให้กสทช.พ้นจากตำแหน่งทั้งคณะ ก็มีทั้งหมด3กลุ่มด้วยกันนะครับกลุ่มแรกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไม่น้อยกว่า1 ใน 4กลุ่มที่2สมาชิกวุฒิสภาไม่น้อยกว่า1 ใน 4กลุ่มที่3ประชาชนผู้ใช้บริการซึ่งได้รับผลกระทบ ในการกระทำตามวรรคหนึ่งไม่น้อยกว่า 20,000 คน จริงๆมีหลายช่องทางนะครับ สิ่งที่ท่านได้เสนอมาก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งครับผมรับไว้พิจารณาในเรื่องนี้นะครับและต้องขอบคุณท่านรังสิมันต์ โรมอีกครั้งหนึ่งนะครับที่มีความห่วงใยขออนุญาตตอบคำถามที่3ของท่านสมาชิกครับท่านประธานครับ